ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีเมษนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ เป็นเดือนที่ราศีเมษจะมีความขยันมากขึ้น ในเรื่องของ การทำงานนะครับการทำงาน ธุรกิจการค้านะครับมีความขยันหมั่นเพียรอย่าบอกใครนะ <laughs> ไม่รู้ดีดมาจากไหนนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเดือนมกราคมเนี่ย ราศีเมษอาจจะพอที่จะเห็น ช่องทางหรือว่าเห็นวิธีการอะไรที่แบบ อาจจะเป็นวิธีการที่แบบเฮ้ยเนี่ยแหละสิ่งนี้จะพาฉันไปสู่ความเจริญสิ่งนี้แหละจะพาฉันหลุดพ้น จากความเหน็ดเหนื่อยหรือความยากจนสิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนรู้จักฉันมากขึ้นหรือว่า ชีวิตฉันสบายขึ้นดีขึ้น อะไรแบบนั้นนะครับเหมือนเห็นเขาเรียกว่าเห็นทางสว่างเอางี้ดีกว่า นะครับราศีเมษบอกเอ้ยฉันเห็นทางสว่างเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ดาวการงานเนี่ยก็ยังอยู่ในตำแหน่งลาภะพูดง่ายๆว่า อาชีพการงานธุรกิจการค้า ยังเป็นสิ่งที่ support ชีวิตคุณได้นะครับอย่างดีนะฮะ ก็คำว่าได้อย่างดีของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันเนาะบางคนก็ support ได้อย่างดีในระดับที่ร่ำรวย บางคน support ได้อย่างดีเนี่ยในระดับที่ว่าเฮ้ยแค่ฉันจ่ายหนี้จ่ายสินได้ มีกินมีใช้เนี่ยก็พอใจแล้วนะครับแต่เหล่านั้นก็คือ เป็นการ support จากอาชีพการงานของตัวเราเองนั่นแหละนะครับคราวนี้เนี่ย ในช่วงต้นเดือนเนี่ยวันที่5กุมภาพันธ์ดาวพระอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกร อย่างแรกที่จะเจอก็คือความขยันหมั่นเพียรขยันมากมีเรื่องให้กระตือรือร้นเยอะมีเรื่องให้ต้องขวนขวายนะครับหรือในบางบริบทสำหรับบางคนราศีเมษบางคนอาจจะต้องใช้คำว่า เดี๋ยวจะมีเรื่องให้ไฟลนก้น <laughs> ไฟลนก้นก็คือไอ้เรื่องนี้งานตัวนี้ ไม่ทำไม่ได้แหละนะต้องทำนะต้องรีบทำนะอะไรแบบนั้นบางคนเนี่ยวางเป้าหมายมาเยอะละวางเป้าหมายมา ว่าเดี๋ยวปีนี้ฉันจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ปีนี้ฉันจะเริ่มต้นสิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็ยังไม่ได้เริ่มสักที ก็บอกได้เลยว่า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละเป็นจังหวะดีแล้วที่คุณจะต้องเริ่มแล้วไม่งั้นเดี๋ยวไฟลนก้นแล้วนะ นะครับเพราะในขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงที่ดาวอังคารย้ายมาเข้าสู่เรือนกัมมะเนี่ย ก็ยังมีดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนกัมมะด้วยซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันแบบเต็มๆเลยนะครับในช่วงประมาณ สัก 8-9 วันนะก็จะมีสิ่งที่ วุ่นวายมากๆเอางี้ดีกว่ายุ่งยากวุ่นวายการงานของราศีเมษอาจจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับช่วงระหว่างวันที่5ถึงวันที่13กุมภาพันธ์ค่อนข้างที่จะปวดหัวกับบริวารนะหรือบางทีคุณอาจจะต้องปวดหัวกับบุตรหลานนะครับคนที่อายุน้อยกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาพวกนี้อยู่ใน เกณฑ์นี้ทั้งหมดเลยนะครับมีความขัดแย้งกัน นะมีอะไรที่เป็นเหมือนลิ้นกับฟันนะ พบกันเมื่อไหร่ก็เรื่องใหญ่ <laughs> นะยืมเพลงพี่เบิร์ดมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีอะไรให้ต้องจัดการค่อนข้างเยอะมีอะไรให้ต้องแก้ไข แก้ปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยบอกเลยว่า ปั่นป่วน <laughs> ปั่นป่วนหน่อยนะครับแต่นะในขณะเดียวกันเนี่ยในภาพรวมถามว่ายังเอาอยู่ไหมก็ยังเอาอยู่มันไม่ใช่สิ่งที่ปั่นป่วนแล้วทำให้คุณแบบว่าโอ้โหไปไม่เป็นเลยนะครับต้องยุติ บทบาทหรืออะไรบางอย่างเนี่ยไม่ใช่ นะครับมันเป็นความปั่นป่วน ในแง่มุมของการต้องบริหารจัดการ นะเพราะนั้นคุณสามารถบริหารจัดการได้อยู่แล้วแน่นอน นะครับบางทีจะรู้สึกเหมือนมีอำนาจลึกลับด้วยซ้ำไป <laughs> มาช่วยจัดการนะมาช่วยจัดการมาช่วยบริหาร นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เขาอยู่สูงกว่าคุณเนี่ยเขาก็ยังช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูคุณได้เพียงแค่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาคนที่อยู่ drop จากคุณลงไปเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับนะแต่มันก็หนีกันไม่พ้นเพราะยังไงก็ต้องทำงานด้วยกันนะครับ ในขณะเดียวกันคนที่ค้าขายหรือทำอาชีพอิสระเป็นฟรีแลนซ์ทำงานที่เป็นอิสระเนี่ยคุณก็จะเจอลูกค้าที่แบบโอ้โหบางทีเหมือนจะรู้ดีกว่าตัวเรา รู้ดีกว่างานของเรานะครับบางทีหนูไปศึกษามาแล้วนู่นนี่นั่นฉันไป รู้ ข้อมูลตรงนี้มาแล้วเหมือนเก่งกว่าเราซะอีกนะครับกลายเป็นว่าเราก็ทำงานของเราไม่ค่อยสะดวกนะเจอลูกค้าเก่งกว่าเราซะแล้วนะแปลกดีเหมือนกันเพราะว่าคนพวกนี้นะว่าเก่งขนาดนั้นรู้ขนาดนั้นทำไมไม่ทำเอง <laughs> นะครับสำหรับคนที่ เป็นงานอิสระรับงานเป็นเหมือนฟรีแลนซ์ต่างๆก็จะเจอ ลักษณะนี้นะครับจะเจอลูกค้าที่เก่งกว่าเรา <laughs> เก่งกว่าคือเหมือนพยายามจะเก่งกว่าเรานะครับก็จะเจอเป็นลักษณะนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยวิธีปฏิบัติเองจริงๆก็อาจจะต้องค่อยๆคุยกันนะครับแต่กลัวจะคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าช่วงนี้ดาว อังคารเนี่ยพอเข้าสู่กัมมะแล้วก็ตัวตนของราศีเมษก็ชัดเจนบางทีมันอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องจนถึงขนาดที่ต้องยอม เขาเรียกว่าเฮ้ยยอม ต้องยอมหักไม่ยอมงอต้องมีลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นในแนวนั้นนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแค่ช่วงประมาณสักครึ่งเดือนแรกเท่านั้นนะอันนี้บอกให้สบายใจเพราะว่า13กุมภาพันธ์เนี่ยอาทิตย์ก็ยกย้ายนะครับเข้าสู่ตำแหน่งลาภะแล้วนะครับนะปุตตะลาภะคราวนี้แหละโอ้โหนะครับจากที่ครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะราศีเมษอาจจะปวดหัววุ่นวายยุ่งยากปั่นป่วนเรื่องลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาหลังจาก13เป็นต้นไปนะโอ้โหกลายเป็นว่ากลับตาลปัตรนะลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาต่างๆนะก็ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเราดีนะครับช่วยงานเราดีครับส่งเสริมเราดีครับนะเกื้อหนุนเราดีมากเลยครับ <laughs> ตั้งแต่วันที่13กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับมันก็จะพลิกกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือนะเรื่องการค้าการขายก็เหมือนกันก็จะเจอลูกค้าที่ดีเจอลูกค้าที่มีออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามาเจอลูกค้าที่สั่งซื้อเยอะอะไรแบบนี้ถ้าจะให้เราได้ทำแล้วเขาเรียกว่าได้เงินได้ทองนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับในช่วงวันที่13เนี่ยก็จะมีดาวศุกร์เนี่ยยกย้ายด้วยดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวการเงินและเป็นดาวคู่ครองของชาวราศีเมษในช่วงแรกเนี่ยอยู่กับดาวพระอังคาร เป็นมหาจักรค่อนข้างที่จะดี นะเรื่องการเงินการทองเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยมาคู่กันค่อนข้างที่จะดีใครมีหุ้นส่วนค่อนข้างที่จะ support สนับสนุนดีสร้างเงินให้เราได้นะครับใครที่แบบว่า มีแฟนที่คอยเป็นสายเปย์หน่อยนะเขาก็ค่อนข้างที่จะเปย์ที่จะช่วยเหลือเราได้ดีนะครับหลังจากนั้นเป็นอย่างไรหลังจากนั้นก็ไม่ได้แย่เลยนะครับหลังจากวันที่13กุมภาพันธ์เนี่ยดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งภพกัมมะ ใครที่มีแฟนนะครับบางทีแฟนหรือคู่รักของคุณเนี่ยอาจจะเข้ามามีส่วนนะออกความคิดเห็นนะครับหรือว่าออกไอเดียหรือว่ามีส่วนในการบริหารจัดการเรื่องงานของคุณนะครับหรือเรื่องธุรกิจการค้าของคุณนะครับนะก็คอยดูให้ดีแล้วกันว่านะมันเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ ก็จะดีขึ้นนะ เขามาช่วยเหลือออกความคิดเห็นอะไรถ้าคุณฟังซะหน่อยคุณก็จะได้สิ่งที่ดีๆนะนำไปปรับใช้ในงานของคุณนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ คนที่มีคู่ ที่ปกติเปย์ให้อยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสที่คู่ของคุณจะเปย์ให้หนักกว่าเดิมอีกนะนี่คือราศีเมษนะ สาวๆราศีเมษที่ มีแฟนเป็น พ่อบุญทุ่มนะฮะที่เคยเปย์ให้อยู่ตลอด หลังจาก13กุมภาพันธ์เนี่ยขอบอกว่าเปย์หนักกว่าเดิมนะเปย์หนักกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยโอ้โหดาวศุกร์ยกย้ายเข้า นะ เจอดาวพุธเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับ แล้วก็นี่ถือว่ายังไล่หลังดาวอาทิตย์นะถ้าเขาอยู่คู่ดาวอาทิตย์นี่ยิ่งเปหนักเลยนะครับก็ถือว่าไม่มีอะไร นะก็จะดีทั้งเรื่องความรักและเรื่องการเงินนะครับแต่ภาพรวมการเงินของชาวราศีเมษแน่นอนดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินเพราะฉะนั้นคุณบอกว่าการเงินจะดีเท่าไหร่ต้องบอกว่ารายจ่ายก็ต้องมีเป็นเงาตามตัวเป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะราศีเมษไม่มีหรอกที่จะแบบเอ้ยได้เงินมาแล้วปุ๊บอุ้ยรายจ่ายฉันสบายฉันไม่มีอะไรจ่ายแล้วฉันปลดหนี้แล้วอะไรเงี้ย no นะครับรายจ่ายก็มีนะมีอาจจะมีหนี้สินอาจจะมีจ่ายไปเรื่องไม่เป็นเรื่องก็มีนะครับแต่มันมีรายจ่ายอยู่เรื่อยๆเพียงว่าคุณหาเงินได้ในช่วงนี้การเงินคุณดีนะขาเข้าเนี่ยมันมีเข้ามาส่วนขาออกมันก็มีรออยู่แล้วเหมือนกันนะมันเป็นลักษณะนั้นนะครับดาวพุธเนี่ยยกย้ายวันที่14กุมภาพันธ์เข้าสู่ ตำแหน่งลาภะนะครับไปเจอกับดาวเสาร์เป็นคู่สมพล ดาวพุธเนี่ยเป็นเรื่องของการเดินทางเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเป็นเรื่องของการขอสินเชื่อเป็นเรื่องของการบุกเบิกอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นราศีเมษ ถ้าคุณกำลังทำเอกสารอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการเดินทางหรือเป็นเอกสารเกี่ยวกับงานเอกสารเกี่ยวกับ การค้าการขายหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยตั้งแต่หลังวันที่14เป็นต้นไปเนี่ยมีเกณฑ์ที่เอกสารเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับจะได้รับข่าวดีครับจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นครับใครที่กำลังรอเรื่องของ วีซ่านะครับว่าจะผ่านไหมนู่นนี่นั่นมีสิทธิ์ที่คุณจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับวีซ่า มีโอกาสที่แบบพาสปอร์ต หมดคุณอาจจะไปต่อพาสปอร์ตใหม่อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเดินทางในบางที่ที่คุณรอมานานและคุณอยากจะไปและคุณยังไม่ได้ไปสักทีก็มีโอกาสที่คุณจะไปได้สำเร็จในช่วงหลังวันที่14กุมภาพันธ์นะครับดาวพุธเดินเสิร์ชคือเดินเร็วเข้าสู่ลัคนาราศีกุมนะตำแหน่งที่11แก่เรือนชะตาราศีเมษนะฮะ ก็ค่อนข้างดีเดินเร็วด้วยนะย้ายตอนเที่ยง31นาที นะครับก็ส่งผลเรื่องเอกสารต่างๆที่จะค่อนข้างดี นะครับ รวมไปถึงอะไรที่เราเหมือนยื่นคำร้องอะไรไปต่างๆเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับเนาะ หลังจากนั้นช่วงปลายเดือน ปลายเดือนเนี่ยประมาณสักวันที่26กุมภาพันธ์เนี่ยดาวพระเกตจะย้ายออกจากราศีเมษนะครับเพราะนั้นก่อนที่ดาวจะย้ายดวงนี้จะแรงนะแรงในเรื่องของเซนส์เรื่องของญาณหยั่งรู้เรื่องของ การ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าหรือว่าลางสังหรณ์แม่นจะเป็นแบบนี้บางทีจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณนะครับเรื่องของโชคลาภเองก็มีโอกาสที่คุณจะได้จากเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับเครื่องรางของขลังต่างๆหรือแม้กระทั่ง สิ่งลี้ลับนะสิ่งเร้นลับต่างๆเนี่ยนะจิตวิญญาณต่างๆนี่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณยังมีโอกาสที่จะเข้าไป เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบุญ งานแบบศาสนาต่างๆพวกนี้อยู่นะครับนะจนถึงช่วงดาวพระเกตย้ายก็คือช่วงปลายเดือนนั่นแหละ นะครับ ราศีเมษเนี่ยเดือนมกราคมที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่าอยากจะสันโดษหน่อยอยากจะสันโดษหน่อยอาจจะไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใครมากมายนักไม่ค่อยอยากคบค้าสมาคมไม่อยากจะเจอผู้คนสักเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยว เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอีกเดือนนึงที่คุณจะมีอารมณ์แบบนี้ อารมณ์ที่แบบสันโดษอารมณ์อยากอยู่ เงียบๆคนเดียวอยากอยู่นิ่งๆอยาก slow life จะมีอารมณ์แบบนี้อยู่นะครับแต่เรื่องงานเนี่ยเริ่มจะมาให้คุณแบบกระตือรือร้นและเริ่มจะไฟลนก้นนะครับ แต่พอ เข้าเดือนมีนาเท่านั้นแหละคราวนี้ alert เลยนะอยากจะสันโดษแต่คุณสันโดษไม่ได้แล้ว <laughs> คราวนี้เนี่ยมันต้อง alert แบบว่า มากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปกว่า step ในเดือนกุมภาพันธ์อีกเนี่ยเป็นเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่คุณจะต้อง alert มากนะครับเดี๋ยวมันจะมีอะไรต่างๆให้คุณทำมีเรื่องราวต่างๆที่คุณไม่สามารถที่จะมาสันโดษได้นะครับนะมันก็จะเป็นอย่างนี้มันจะเริ่มมีกลิ่นอายตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับสันโดษไม่สำเร็จ <laughs> นะครับก็เป็นลักษณะนั้นนะครับ การเงินการทองความรักนะบอกไปแล้วนะว่าค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับในเรื่องของสุขภาพเนี่ยระวังในเรื่องของ อุบัติเหตุอย่างเดียวนะครับกระดูกกระเดี่ยวกล้ามเนื้อเส้นเอ็นก็มีบ้างนะครับอังคารพอเจอกับอาทิตย์แล้วเนี่ยระมัดระวังเลยนะ ภัยจากของแข็งภัยจากของมีคมอะไรที่มันจะเกิดขึ้นบริเวณตั้งแต่ศีรษะลงมานะครับอันนี้ระวังนิดนึงจุดแรกก็คือศีรษะนะครับนะศีรษะลงมาเนี่ยจนถึงช่วงหัวไหล่จุดที่2ก็คือตำแหน่งข้อเท้านะครับหน้าแข้งข้อเท้า นิ้วโป้งอะไรพวกนี้นะครับนะนิ้วเท้าต่างๆนี่คือพวกภัยจากของแข็งของมีคมอะไรพวกนี้นะ นะอาจจะมีบ้างในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ ระมัดระวังเดินเหินอะไรก็ระมัดระวังนิดหนึ่งละกันนะครับ ใครยังไม่ทำประกันอุบัติเหตุก็ไปทำประกันอุบัติเหตุซะหน่อยนะแก้เคล็ดสักนิดหนึ่งเนาะ นะครับอ่ะเดี๋ยวฝากเคล็ดลับเสริมดวงไปชาวราศีเมษเนี่ย ด้วยอังคารเจออาทิตย์แล้วเนี่ยนะมันก็อาจจะมีเรื่องที่ เกี่ยวกับทั้งเรื่องของสุขภาพเราเองนะครับหรือแม้กระทั่งการฟกช้ำดำเขียวภัยจากของแข็งของมีคมเนี่ยหรือแม้กระทั่งเรื่องของยานพาหนะเองนะครับจะมีเรื่องของระบบไฟนะครับหรือว่ายางรถยนต์อะไรพวกนี้เนาะ ใครบางคนอาจจะเปลี่ยนยางบางคนอาจจะแบบหลอดไฟขาดอะไรพวกนี้นะคุณก็ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ ของมีคมแล้วกันนะ8ใบมีดโกนก็8เล่มหรือ8กล่องหรือคุณก็ไปทำถ้าใครทำได้ก็ไปบริจาคเลือดก็แล้วกันนะครับหรืออย่างง่ายๆเลยนะครับก็ให้ ไปทำด้วยเข็มฉีดยาหรือว่ามีดผ่าตัดอะไรพวกนี้นะครับอุปกรณ์กีฬาก็ทำได้เหมือนกันนะเป็นเคล็ดลับเสริมดวงสำหรับราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นี้เช่นเดียวกันนะครับขอให้โชคดีครับ